วันนี้คุณกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าหากวันนี้คุณกำลังคิดแต่เรื่องลบๆ สิ่งลบๆ การไม่คู่ควร การผิดหวัง การตอกย้ำซ้ำเติมตัวเอง การรู้สึกโกรธเกลียด ไม่พอใจ สงสัย ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้มันเป็นพลังงานที่ต่ำ แล้วมันสร้างความรู้สึกที่เป็นลบให้กับตัวเราเอง นั่นก็แสดงว่าคุณกำลังดึงแต่เรื่องราวไม่ดี เรื่องราวที่ไม่ต้องการเข้ามาในชีวิตของตัวคุณนั่นเอง แต่ถ้าวันนี้คุณต้องการดึงดูดแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ คุณต้องคิดถึงแต่เฉพาะเรื่องดีๆ ความรัก ความสุข ความเมตตา ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ที่มันอยู่ในชีวิตของคุณ ให้คุณมีความสุขอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าคุณยังไม่ได้อะไรในสิ่งที่คุณต้องการก็ตาม เพราะความสุขมันไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย คุณสามารถมีความสุขได้อยู่เสมอได้ตลอดเวลา และยิ่งถ้าคุณมีความสุขกับตัวเองมากเท่าไหร่ คุณยิ่งส่งความสุขนั้นให้กับคนรอบข้างของคุณให้มากเท่านั้น แล้วสิ่งดีๆ ความสุขมันก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน อะไรก็ตามที่คุณส่งออกไปจากตัวคุณเอง คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับเข้ามาในชีวิตของเราที่มันเหมือนกันนั่นเอง เพราะคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตาม วันนี้เพียงแค่คุณสำรวจตัวเอง สำรวจความคิดความรู้สึกตัวเอง วันนี้คุณดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณ เรื่องดี เรื่องไม่ดี เรื่องที่คุณต้องการ หรือเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้ต้องการในชีวิตเลย เพียงแค่คุณใส่ใจกับเรื่องนี้แค่นั้น คุณก็จะรู้เลยว่าสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณนั้น มันคืออะไร เพราะอารมณ์ความรู้สึกของเรา มันจะเป็นตัววัดได้ว่าสิ่งไหนมันจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เรื่องดีๆ เรื่องที่เราต้องการ เรื่องที่เราปรารถนา มันก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่เราส่งออกไปนั่นเอง ถ้าหากวันนี้คุณต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จ เจอแต่เรื่องดีๆ เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณควรส่งแต่เรื่องดีๆ ความรัก ความสุข ความเมตตา ความอุดมสมบูรณ์ออกไปเท่านั้น พลังที่คุณส่งออกไป คลื่นที่คุณส่งออกไป มันอยู่ในระดับไหน คุณก็จะได้รับกลับมาในเลเวลเดียวกัน ในระดับเดียวกันเสมอ หากคุณต้องการที่อยากจะมีแต่ความสุขในชีวิต มีแต่ความรักในชีวิต มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คุณก็ควรจะส่งเฉพาะสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตของคุณเช่นเดียวกัน อย่าลืม ความสุขไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย คุณสามารถมีความสุขได้อยู่เสมอ และส่งต่อความสุขความรักนั้นให้กับผู้คน แล้วคุณก็จะได้เจอสิ่งดี รับสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่เนืองๆ เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน ครูนุชสวัสดีค่ะ